ที่แปรรูปมาจากพืชผัก ผลไม้ผลผลิตนะที่ปลูกบนหัวคะนาทองคำของชาวนาธรรมชาติเพื่อนๆเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็นำพืชผักผลไม้นั้นนะคะแปรรูปออกมา อย่างเช่นกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยตากนะ กล้วยกรอบนะ กล้วยไส้มะขาม แล้วก็จะรู้แหล่งเขาเลยนะกล้วยไส้มะขามนี่ก็จะ มาจากทางเพชรบูรณ์ค่ะกล้วยแล้วก็สอดไส้มะขามเข้าไปด้วยนะเขามีเยอะเขาก็ใส่อันนี้ผสมเข้าไปก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมาได้นะคะ และก็อื่นๆค่ะนะอันนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ค่ะ สบู่แชมพูยาสีฟันต่างๆนะคะ สบู่นี่ก็หลากหลายเลยสบู่น้ำผึ้งขมิ้นน้ำผึ้งถ่านน้ำนมข้าวนะคะแชมพูนี่ก็ย่านางนี่ก็ฮิตมาก เป็นที่นิยมมากรอบที่แล้วนี่คนเหมาซื้อ10 ขวดค่ะนะ เขาบอกว่าใช้ดีมาก เพราะว่าก็ช่วยในเรื่องของลดผมร่วงได้ด้วยแล้วก็เนื่องจากมีส่วนผสมของย่านางซึ่งเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะก็ทำให้เบาสบายศีรษะแล้วก็ สดชื่นนะกับหนังศีรษะแล้วก็ช่วยในการลดผมร่วงได้ด้วย นะคนก็เลยชื่นชอบกันพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็จะมีพวกถ่านไม้ไผ่ค่ะอัญชันค่ะหลากหลายเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาลองดูกันได้นะคะกับที่ร้าน Thamturakit เรานะคะก็จะมีของกินของใช้ต่างๆนะแปรรูปมาจากพืชผักผลไม้บนหัวคันนาทองคำของชาวนาธรรมชาติเพื่อนๆเราเนี่ยแหละค่ะ นะคะ หรือใครเนี่ยค่ะกำลังคิดอยากปลูกเองนะคะมุมนี้ค่ะก็จะมี มุมปลูกให้นะคะไม่ว่าจะเป็น ดินค่ะ ดินผสมพร้อมปลูกเลยเนี่ย5 กิโลนี้เพียงแค่40 บาทเท่านั้นนะคะหรือมูลวัวค่ะขี้วัว นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพี่สมบัตินะคะ พี่สมบัติจะพากันปรุงดินด้วยค่ะปรุงดินนะคะ แล้วก็พากันปลูกผัก ค่ะพากันปรุงดินปลูกผักแล้วก็ทำน้ำหมักสมุนไพรนะนี่ก็จะเป็นการสร้างพื้นฐานในการสร้าง ความมั่นคงทางอาหารให้กับเราเลยทีเดียวนะคะ อันนี้พวกปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำก็อยู่มุมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้พาเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกันค่ะ เราไปเดินดูเพื่อนๆเราดีกว่านะคะ เรามาเจอพี่สมบัติก่อนเลย พี่สมบัติมือกำลัง
อ่ะ
คุยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อเห็นกำลัง สารวนอยู่กับการทำอะไรนะอันนี้
อันนี้สกัด สกัดสดฝรั่งครับ
อันนี้ก็เป็นโอ้โห นำฝรั่งมาสกัดสดนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือเนื้อฝรั่ง
เนื้อฝรั่ง
ทิ้งไปเสียดายสิคะ
จริงๆแล้วอันเนี้ยเราชิมดูแล้วก็มีรสชาตินะ
ค่ะ
ถ้าไม่เสียหายอย่างเช่นถ้าแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาไปทำแยมทำอะไรได้ไปแปรรูปทำเป็นพวก
ค่ะ
อบแห้งอะไรเงี้ยได้ครับคุณแหมว แต่ว่า บางทีถ้าเราทำไม่ทันมันมีกลิ่นเงี้ยจำเป็นก็ทำเป็นปุ๋ย ไม่ทิ้งเปล่าครับ
ค่ะ
แล้วผมเคยเอาไปใส่โหลกัมพูชาหมายถึงว่าใส่โหลเสร็จแล้วเอาตัวสกูบี้ใส่เติมน้ำ กัมพูชาไปนิดนึงเราได้รสชาติไม่เลวเลย
ค่ะ
เพราะว่าฝรั่งเขามีความหวานในตัวเอง
ค่ะ
ถือดีกว่าเนาะ ฝรั่งเขามีความหวานในตัวเองค่อนข้างมาก
ค่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำตาล อย่างเงี้ยอร่อยครับ
ค่ะ อันนี้ฝรั่งนี่ก็เป็นหนึ่งในผลไม้ที่อยู่ในสวนป่าของพี่สมบัติด้วยนะคะ
ปลูกไว้แค่40ต้นครับ
40 ต้น
ใช่ครับ
นี่คือถือว่าน้อย40 ต้น
น้อยครับ น้อยแต่ว่าเวลา อยู่กับป่าเนี่ยถ้าเขาให้ผลผลิตเนี่ยมันไม่น้อยหรอกครับเพราะว่าเหมือนขนุนน่ะกินยังไงก็ไม่ชนะ
ค่ะ <laughs>
ไม่ชนะฉะนั้น
มันออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ผมคิดว่าที่นี่คุณเหมียวยังดีนะที่ว่าธรรมชาติเขาจัดสรรให้ขนุนเนี่ยปี58ที่เริ่มเข้าไปทำพอปลูกมันเบอรี่เสร็จ ปลูกป่าไปส่วนหนึ่งแล้วไปซื้อวิ่งมาซื้อพันธุ์ขนุนที่ใกล้ๆ2 สลึงนะครับตรงสามย่าน ที่ระยอง ซื้อจากต้นพันธุ์เลยต้นทางของพันธุ์ทองประเสริฐ
ค่ะ
130 ต้นไปปลูกปรากฏว่าแป๊บเดียวตุ่นมันกัด
ค่ะ
ไอตัวสัตว์สปีชีส์เดียวกับหนูเนาะ เขาอยู่ใต้ดินกัดจนเหลือประมาณ13
ค่ะ
ต้น
อืมค่ะ
ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าที่สวนไม่มีนโยบายฆ่าสัตว์ไม่ดัก ไม่ฉีดอะไรลงไปในรูเขาไม่เทน้ำลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ร่วมกันแบบนั้นแต่ว่าใช้วิธีป้องกันด้วยไอ้ต้นที่เหลือเนี่ยพอรู้ทางก็เอาขี้เหล็กมาปลูกพอขี้เหล็กปลูกปุ๊บเนี่ยตุ่นมันก็ไม่วิ่งผ่านไปกินต้นขนุนละผมจึงมีรอดเหลือทันอยู่ที่13ต้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้13ต้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นปีที่5เนาะเขาก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วเริ่ม ให้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็มีถึง9โล10โลก็มี
ค่ะ
ครับก็เลยทำให้เรามีขนุนกินที่แบบเหลือเฟือก็มาปันที่นี่
ค่ะ
ก็หลายคนก็จะแบบ ปกติเราจะมีราคากลางโลละ50ใช่ปะบางทีเราก็ต้องแบ่งให้พี่น้องเราไปกินอ๋อนะครึ่งเดียวก็ได้อะไรก็ได้คือไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรามีกินเยอะแยะไง
ค่ะ
ที่บ้านก็กินแบบเหลือเฟือแล้วก็เอาไปทดลองหมักกับกัมพูชาก็หอมดี
ค่ะ
อร่อยฝรั่งก็หมักกับกัมพูชาก็อร่อยดี
ค่ะ
ขนุนก็เหมือนกันครับทดลองทำดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นสรุปแล้วถ้าอยู่ป่าแล้วมันมีของเล่นน่ะเราอยากเล่นอะไรเราก็ไม่มีตำรา ก็
ค่ะ
ไม่มีหน้าสุดท้าย <laughs> ไม่มีกรอบเล่นมันไปเรื่อยถ้าเราชอบอันไหนเราก็เอาอันนั้นมาใช้
อย่างเช่นนี้ก็เป็นของเล่นด้วยนะคะอันนี้คืออะไรคะใส่ขวดโหลมาแบบนี้
ใช่ อันนี้มะนาวโหลูกสีดำที่ผ่าครึ่ง
มะนาวโหลูกสีดำ
ใช่เฉพาะลูกสีดำที่มีแอนโทไซยานินเยอะๆแล้วก็บำรุงปอดเยอะ
ปกติอย่างที่เราเคยบอกนะว่าส่วนมากเราจะเห็นแต่สีแบบขาวๆแดงๆ
ๆ ใช่ใช่
อันนี้คือสีดำเลย
ใช่สีขาวแดงเรามาทำอย่างนี้ครับ
คืออะไรคะแช่อิ่มเหรอคะ
แช่อิ่มอันนี้เป็นแช่อิ่มน้ำผึ้งแช่อิ่มแล้วมาเคล้าน้ำผึ้งอีกทีนึง
อ๋อ ค่ะ
แต่อันเนี้ยเราลูกสีดำที่เรารู้ว่ามันมีสารอาหารเกี่ยวกับเรื่องต้านมะเร็งเยอะ เป็น antioxidant มากแล้วก็มีแอนโทไซยานินมากแอนโทไซยานินที่ว่าบำรุง
ค่ะ
หลอดเลือดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยผ่าครึ่ง
ค่ะ
พอผ่าครึ่งเสร็จปุ๊บเอาน้ำผึ้งราดเนี่ยประมาณ14วันก็ได้แบบนี้ครับ ก็ได้เขาเรียกว่าเป็นน้ำไซรัป ที่ทำจากน้ำผึ้งมะนาวโห ที่มีความเข้มข้นสูง
แล้วเวลากินนี่กินยังไงอะคะ
จิบก็ได้ใส่น้ำเปล่าน้ำอุ่น
แล้วอันนี้คือกินได้ไหมคะลูกๆพวกนี้
ได้ครับใส่น้ำเปล่าน้ำอุ่นน้ำร้อนก็ได้เป็นน้ำหรือจะปรุงเป็นแบบ โทนิกอ่ะเอาโซดามาใส่หน่อยน้ำแข็งใส่นิดนึงกินอร่อยสนุกมาก แล้วก็ได้เรื่องต้านมะเร็งแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ได้เรื่องปอดโดยเฉพาะสารสีดำเนี่ยมันจะห่อหุ้มวิตามินซีไว้ทำให้วิตามินซีไม่สูญสลายไปกับแสง
ค่ะ
ไอสารสีดำเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากฉะนั้นทำไมผมถึงเน้นมันเบอรี่เน้นมะนาวโหเน้นว่า อะไรอย่างเงี้ยคือผมจะชอบเรื่องสารสีดำเพราะสารสีดำเนี่ยสารสีม่วงดำเนี่ยปกติแล้วคนที่วิจัยเก่งก็คือ พระจอมเกล้าบางมด ซึ่งวิจัยเปลือกมังคุดแค่เปลือกมังคุดมาใช้อย่างเดียวอ่ะยังต้านมะเร็งได้สุดยอดเลย แล้วเนี่ยตั้งแต่ขนมันมะเรียนะตั้งแต่ขนยันเนื้อในอ่ะมันมีสารสีดำแต่ส่วนตัวมะนาวโหเนี่ยมันน้องๆมีน้องๆลงมาน้องลงมาเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังถือว่าให้แอนโทไซยานินค่อนข้างมาก
ค่ะ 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 เอาแล้วอย่างนี้มังคุดนะคะที่บอกเปลือกมังคุดมีประโยชน์เอาอย่างนี้เดี๋ยวซื้อมังคุดไปนี่ยังไงคะ
ใช่
เปลือกไปทำอะไรดี
เอาเปลือกไปจริงๆแล้วมันต้องไปลดใช้กรดมะนาวเนี่ยกัดเอาพวกแทนนินทิ้งลงไปก่อน
ค่ะ
คลุกเกลือแล้วก็ใช้กรดมะนาวเนี่ยสลาย แทนนินนี่กินมากไม่ดีใช่ไหมล่ะแทนนินกินน้อยๆมันก็ดีแก้ท้องเสียได้อะไรได้แก้เป็นน้ำเหลืองพวกอะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเราเอาแทนนินออกมากให้มันเหลือน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเข้าไปจะเอ๋กับแอนโทไซยานิน
ค่ะ
แล้วก็สารสำคัญที่อยู่ในเปลือกมังคุดสารไอแซนโทนนะครับอันนั้นแหละก็เอามาช่วยต้านมะเร็งได้เหมือนกันแต่แบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ความเก่งของตัวมันเบอรี่มันก็มีเยอะไงซึ่งเราไม่ต้องไปใช้กระบวนการสกัดฉะนั้นถ้าเรารู้พวกนี้ปุ๊บเนี่ยพอมีมังคุดเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งใช่ไหมก็ทำก็คือใช้กรดมะนาวมาเคลียร์ออกไปก่อนใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำผึ้งก็ได้ เอามาใส่ น้ำตาลนะครับหมักเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันสกัดสารสำคัญออกมาก็ได้อย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลย
ค่ะ
ใช้น้ำตาลใช้อะไรพวกเนี้ยใช้น้ำตาลโอทึงอย่างเงี้ยก็สกัดสารสำคัญออกก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้วิธีต้มถ้าโบราณเขาก็ใช้ต้มบางคนโบราณก็ใช้ตากให้แห้งหลังจากที่สกัดสารพวกนั้นออกแต่จริงๆแล้วตากแดดมันก็สลายไปเยอะแล้วล่ะ แล้วเราก็ เอามาบดเป็นผงอย่างเงี้ยละลายน้ำดื่มเข้าเครื่องยาปั้นเป็นลูกกลอนกับน้ำผึ้ง ก็ได้อยู่แต่มันไม่อภิรมย์ไม่สนุก
อืม
มากินอย่างทำเป็นน้ำมังคุดเนี่ยมันสนุก
<laughs> กินแบบลูกกลอนจะแบบเหมือนดูโบราณโบราณไปนิดนะอ๋อ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ผมจะชอบสกัดด้วยน้ำผึ้ง
อ่า
บางทีบางคนบอกว่าสกัดด้วยน้ำผึ้งเนี่ยผลไม้หลายชนิดเนี่ยถึงเวลามันกินน้ำผึ้งเกลี้ยงเลยจุลินทรีย์ไม่เหลือความเป็นน้ำผึ้งผมบอกก็ถูกแต่เราต้องรู้จักผลไม้ให้เยอะก่อนสิอย่างเช่นลูกหว้าเนี่ยใช้ได้ ตะคร้อเงี้ยใช้ได้แต่ถ้าเป็นมะนาวโหเงี้ย ต้องมีช่วงเวลาจะทิ้งมาเป็นปี2ปีไปกินมันไม่เหลือความเป็นน้ำผึ้งละต้องไปผสมน้ำผึ้งใหม่อีกรอบในการเข้ากับน้ำผึ้งแต่ว่าก็ใช้น้ำผึ้งเป็นตัวสกัดไงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราแต่เราต้องรู้ stage ของมันอย่างเช่นไอตัวมะนาวโหเนี่ยมันจะมี stage เนาะ stage ช่วงแรกก็คือเป็นไซรัปใช่ป่ะพอเป็นไซรัปปุ๊บพอสุดท้ายปลายทางเช่นเลย30วันไปมันก็กลายเป็น cider ละ เป็น cider เป็นพูดง่ายๆคล้ายๆน้ำส้มนะเป็น cider ที่แบบคล้ายๆกับ